สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เห็นบ่นี่ สวัสดีในวันที่ 5 กรกฎาคม พศ 2563 นะคะ เมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษนะคะสำหรับฮานอยพิเศษ เลขล่าง เราให้วิ่งรูด 5 รอง 6 นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ตัวเลขนะคะ ตัวเลขที่เข้าไปก็เจาะ 67 นะคะ เจาะ 67 เข้าไป 76 นะคะ 76 ล่าง แล้วก็ 70 บนนะคะ 070 บนนะคะสำหรับตัวเลขนำโชคนะคะ ที่เข้าไปก็จะมีเลข 6 และเลข 7 นะคะ วิ่งรูด 5 รอง 6 นะคะ เมื่อวานมีใครโชคดีบ้างสำหรับวันที่ 4 กรกฎาคมนะคะ พศ 2563 นะคะ วันนี้วันที่ 5 ผู้ใดโชคดีกะช่วยคอมเมนต์หน่อยเด้อค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ใครโชคดีก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้หน่อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ เมื่อวานนี้นั้นรู้สึกว่า เมื่อวานนี้นั้นรู้สึกว่าบ่สำบายกระดอค่ะพี่น้องรู้สึก เหนื่อยเพลียนะคะ เมื่อวานนี้ขับรถไปที่สำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะ แล้วก็ พักผ่อนบ่เพียงพอค่ะพี่น้องกลับมาฮอดบ้านกะเหนื่อยไหมคะเหนื่อยแล้วก็ปวดหัวแล้วก็ นอนเลยนะคะ อาบน้ำแล้วก็นอนนะคะ เมื่อวานนี้ แล้วเมื่อเช้านี้ก็ตื่นมาก็ ไปทำบุญใส่บาตรแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 5 กรกฎาคม พศ 2563 นะคะมื้อนี้ก็มีตัวเลขมาฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สมาชิกทุกท่านสำหรับใครที่เข้ามาก็ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ ถึง จะเหนื่อยจะท้อแท้หรือว่าไม่มีกำลังใจในตัวเองนะคะ ก็ จะทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ วันนี้ เราก็จะมาทำ ฮานอยพิเศษนะคะ ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์ คนภูไทนะคะ ช่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำตัวเลขนำโชคก่อน 5 ตัวนะคะ ตัวเลขนำโชคก่อน ตัวเลขนำโชคได้ตัวไหนบ้างนะคะสำหรับเลขล่าง 76 บน 70 070 นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเลขมาทำสูตรคิดคำนวณนะคะ การคิดคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ มี สำหรับตัวเลขนำโชคนะคะสำหรับตัวเลขนำโชคที่ได้มาก็มีเลข8เลข1เลข3เลข4และเลข7นะคะ8 1 3 4 7นะคะ8 1 3 4 7นะคะสำหรับตัวเลขนำโชคนะคะ และ8 1 3 4 7นะคะสำหรับตัวเลขนำโชคสามารถนำไปจับคู่วิ่งรูดได้นะคะ เดี๋ยวจะจับคู่ให้นะคะสำหรับใครไม่อยากจับคู่เองก็จะจับคู่ให้ถ้าใครไม่ชอบก็ไปจับเองก็ได้นะคะ80 81 83 80 81 83นะคะและ30 34 37นะคะ80 81 83 30 34และ37นะคะ30 3 4 37 80 81และ83นะคะสำหรับตัวกันก็จะมี47 47แล้วก็78นะคะสำหรับตัวกันก็จะมี47และ78นะคะ3ตัววิ่งรูดตัวไหนวิ่งรูดตัวไหนนะคะวิ่งรูด วิ่งรูดนะคะวิ่งรูดก็คือ วิ่งรูด8วิ่งรูด8รอง3นะคะวิ่งรูด8รอง3นะคะ3ตัวมีตัวไหนบ้าง8 โทรศัพท์ สำหรับตัวเลข3ตัว สำหรับตัวเลข3ตัวนะคะก็คือจะเป็น813นะคะ813แล้วก็813 830แล้วก็883นะคะ813 830แล้วก็883นะคะฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในเด้อพี่น้องจ๋านะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ ตัวเลขนำโชค8 1 3 4 7 8 1 3 4 7 8 0 8 1 8 3 3 0 3 4 3 7นะคะ3 0 3 4แล้วก็37นะคะ จับคู่นะคะจับคู่กันนะคะคู่กันนะคะ47แล้วก็78นะคะตัวกัน47แล้วก็78นะคะ วิ่งรูด3วิ่งรูด8รอง3โอ้ยขอโทษด้วยพี่น้อง วิ่งรูด8รอง3นะคะ3ตัวมี8 1 3 8 3 0แล้วก็8 8 3นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขุสุขคนด้วยค่ะพี่น้องสำหรับใครที่เข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วก็ฝากติดตามดูโฆษณาให้หน่อยนะคะ ฝากติดตามดูโฆษณาให้หน่อยนะคะแล้วก็ สำหรับใครที่ยังหาที่เสี่ยงโชคนะคะก็ฝากติดตามที่ใต้คลิปของ เจ๊ตังนะคะเจ๊ตังคนภูไทยหรือไม่ก็เพจเจ๊ตังก็ได้นะคะถ้าใต้คลิปนะคะก็ฝากทุกท่านด้วยถ้าใครอยากลองเสี่ยงโชคลาภนะคะ ฝากไว้ สำหรับใครยังไม่รู้นะคะว่าของเจ๊ตังมีกี่ช่องก็ มีทั้งหมด4ช่องนะคะก็มีช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังบิวตี้สุภลักษณ์นิยายเรื่องเล่าแล้วก็ช่องเรื่องเล่าข่าวสาวภูไทยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ